เขียวนะครับ ตรงครับตัดเขาตัดเลนแล้วนะฮะเห็นไหมคนข้ามถนนด้วยยายแก่ๆก็ข้ามด้วย นะครับ ช้าเข้าไว้ช้าเข้าไว้ช้าเข้าไว้ยายตัดหน้าผมอีกนะครับ อันนี้คือสไตล์เวียดนามนะครับของแท้เลยนะครับผม อ่ะมาครับเฮียมาซ้ายเฮียมาซ้าย ขนานคู่มาเลยคู่มาเลยครับคู่มาเลยครับ
Suối dập dìu sắc màu chợ phiên,
ยิงคู่ไปยิง เฮียอย่าเพิ่งแซงผมนะอย่าเพิ่งแซงผมนะ โอเค
ngọt ngào canh lễ em hát
แซงทำไมโบกมือได้
đầu xuân chung chim anh say ngập ngừng sang răng lối phố
ให้ สมาชิกเขา แทรกให้สมาชิกเขาแทรก ให้ สมาชิกเขาแทรกซ้ายสุดให้สมาชิกเขาแทรกซ้ายสุด
xốn sang nhịp vây đung đưa.
กินซ้ายนิดนึงให้มอเตอร์ไซค์ออกขวาไปครับกินซ้ายนิดนึงครับให้มอเตอร์ไซค์ออกขวา ขับกินซ้ายขับกินซ้ายให้มอเตอร์ไซค์ออกขวา
Vang tiếng khen chàng trai xuống chợ, hẹn gặp ai mà sao vui thế.
กินซ้ายเยอะๆนะครับมอเตอร์ไซค์จะได้ออกขวาได้ผมจะ
Tiếng đàn môi em nói điều gì cho ta ngồi bên nhau đêm nay.
ได้มองเห็น กินได้นะครับ เบอร์ 14ได้ ออกซ้ายสุดนะครับ
Gió chiều nghiêng huyền thoại, mặt trời mọc lên từ má em, phố nhỏ hiện lên từ trong mây.
ยาว
Ơi gió nơi gặp gỡ đất trời, bốn mùa hoa trái và mùa con trai hát gọi con gái
ขนส่งมาทางนี้นะครับ ขนส่ง
đắm say phiên chợ anh về cùng em.
ขนส่งไปนะครับเข้าเลนแพ
Trời ơi, cưng quá cưng à. Vang tiếng khen chàng trai xuống chợ, hẹn gặp ai mà sao vui thế. Tiếng đàn môi em nói điều gì cho ta ngồi bên nhau đêm nay. Gió chiều nghiêng huyền thoại, mặt trời mọc lên từ má em, phố nhỏ hiện lên từ trong mây.
โรงแรมอยู่ด้านบนนะครับคุณครับ เห็นไหมครับรูปนกฟีนิกซ์ไหมครับรูปนกฟีนิกซ์ ช้าเข้าไว้นะครับช้าเข้าไว้
Ơi gió nơi gặp
เอานกฟีนิกซ์ออก ซ้ายเอานกฟีนิกซ์ออกซ้าย
gỡ đất trời, bốn mùa hoa trái và mùa con trai hát gọi con gái
โอเคครับเห็นรูปนกฟีนิกซ์ข้างบนไหมครับนะครับเห็นไหมครับ
đắm say phiên chợ anh về cùng.
เห็นรูปนกฟีนิกซ์สูงไหมครับ เตรียมเลี้ยวขวานะครับเตรียมเลี้ยวขวาหน้ารถบัส เตรียมเลี้ยวขวาหน้ารถบัสแล้วก็เลี้ยวเข้า
ขวานะครับเลี้ยวขวานะครับ
อาทิครับเลี้ยวเข้าชั้นใต้ดินเลยครับเลี้ยวเข้าชั้นใต้ดินเลยครับเลี้ยวเข้าเลย
สนใจร่วมคาราวานรถยนต์ไปต่างประเทศ ลาว เมียนมา กัมพูชา เวียดนาม จีน กินหรูอยู่สบายสไตล์ VIP คาราวาน ร่วมเดินทางไปกับบก.วิเชษฐ์คาราวาน เช็คตารางการเดินทางได้ที่ Line ID @TMX1972Z.